โตโยต้าเปิดตัวยนตรกรรม SUV ไฮบริดใหม่ All New Yaris Cross ชูแนวคิด Move to the Max Move ชีวิตไปให้สุดๆ มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารระดับสูง ร่วมเปิดตัว All New Yaris Cross ยนตรกรรม SUV ไฮบริดใหม่ล่าสุด ตอบสนองการขับขี่ในเมืองที่คล่องแคล่ว สนุกสนาน และสะดวกสบายยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยฟังก์ชันอำนวยความสะดวก และอุปกรณ์ความปลอดภัยระดับ top class พร้อมเปิดตัวศิลปินชื่อดัง อิงค์วรันธรเปานิน และบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุล ในฐานะพรีเซนเตอร์ เพื่อเสริมภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ ที่มีความโดดเด่นล้ำสมัย โดนใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายมากยิ่งขึ้น รถยนต์รุ่นล่าสุดนี้จะผลิตภายใต้คุณภาพมาตรฐานระดับโลกของโตโยต้าณโรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้าเกตเวย์จังหวัดฉะเชิงเทราโดยโครงการนี้มีส่วนช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจ และภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยถึงกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งจะมาสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้ครอบครองที่เป็นคนหนุ่มสาว เหมาะกับกิจกรรมทุกรูปแบบ กับการพัฒนาขึ้นภายใต้คอนเซ็ปต์ Urban และ Adventure ผู้ที่สนใจติดต่อขอทดลองขับ All New Yaris Cross ได้แล้ววันนี้ที่ Toyota Alive บางนา และที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศ